วันนี้คุณแม่จะทำอะไรครับ
อ๋อกะปิคั่วค่ะ
กะปิคั่ว
ใครๆก็ทำได้แต่ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ้าว อ๋อขั้นตอนแรกต้องทำไงแม่
ตะไคร้ปั่นก่อนค่ะ
แล้วแม่
เตรียมครกไว้ไม่ไหวไงแก่แล้วแขน
ไม่ต้อง อ๋อ คุณ
ครกก็มีเนี่ย
เขาก็มีแต่แม่บอกเขาตามไม่ไหวแล้ว
เยอะแยะ แบบข้อแขนไม่ได้
แล้วก็สัดส่วนต้องบอกท่านผู้ชมนี้ก่อนนะครับคือคุณแม่เขาใช้ความชำนาญ
เฉพาะตัว
ทำนะครับเพราะฉะนั้นจะให้คุณแม่มาชั่งตวงวัดเนี่ยคุณแม่ทำไม่เป็นนะครับผมก็เลยต้องมาเป็นลูกมือช่วยไงเอาใส่อะไรก่อนคุณแม่
ตะไคร้
ตะไคร้ยกมาเลย
ปั่นรวมกันนะมันเอาตะไคร้ก่อนให้มันละเอียด
เอาปั่นรวมกันไหม
คือต้องการให้ละเอียดแต่ตะไคร้ก่อน
อ๋อต้อง อ๋อปั่นตะไคร้ก่อนนะหรือใส่รวมก่อนแล้วปั่น
ไม่ได้ตะไคร้ก่อน
ต้องปั่นตะไคร้ก่อนนะตะไคร้มันแข็งไงแม่
ค่ะ ได้
มันจะตำยากแล้ว
ขอล่นเวลาจากโขลกเป็นปั่นแล้วนะมัน
ไม่ใช่อย่างนั้นต้องคุณแม่บอกคุณแม่ทันสมัยนี่เครื่องนี้แม่สั่งซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
ทันสมัย Shopee ค่ะ
แล้วไปหาซื้อตามเพจได้ไหมอย่าง
ได้
ในเพจ ChedKrok มีขายไหมแม่เอามีนะโอเคนี่เปิดเบอร์3เลย
มีค่ะ พริกแห้งประมาณ12 เม็ดนะ
ประมาณ12 เมตร
พริกบางช้าง
สาวบางสามกับสาวบางช้างนี่ใครสวยกว่ากันแม่
แม่ว่าบางสามสวยกว่าคนสุพรรณ
สวยกว่าแล้วคนอ๋อ
คนสุพรรณสาวสวนแตงเห็นไหมเล่า
สาวสวนแตง
แต่เราไม่ได้อยู่สวนแตง
แสดงว่าเขาต้องนอนในสวนแตงเลยแม่
บ้านเขาปลูกแตง
อ๋อบางปลูกแตงต่อไปใส่อะไรเลยแม่หรือต้องปั่นก่อน
เอาไม่แห้ง ก่อนก็ได้เนี่ยมันจะได้ช่วยกันไปเลย
เอา โอเคต้องค่อยๆใส่ทีละอย่างแล้วปั่นนะ
เพราะมันจะได้ละเอียดไม่ขยับใส่
เดี๋ยวอ๋อไอ้นี่มันจะละเอียดเร็วกว่าถูกไหมแม่
ใช่ถูกต้องค่ะ
แค่นี้เองอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม มันหนาวเลยแม่บอก ใจร้อน
ทำอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ
ต้องใจเย็นๆเห็นไหม โอเค พอไหมแม่ละเอียดขนาดนี้
เอามีก่อนเอาเติมเลยเดี๋ยวก็ไปเสริม
เอาแค่นี้ก่อนต่อไปเอา ไอ้สองอย่างนี้ใส่เลยนะแม่นะ
จ้า
แล้วต้องมาเป็นผู้ช่วยคุณแม่นะโอเค
เจ้ากะปิตามที่หลัง
Okay.
ใส่เลย ใส่เลยนี่นะ
ไปเลยเลย เอากะปิได้เลย
ไอ้นี่นะเอารวมทีเดียวนะอย่างเอาไม่ได้นะต้องสุดท้ายอีกโอ้โห
ยังไม่นี่เขาตบท้าย ต้องตบท้ายเลยหน่อย
ละเอียดจริงๆนะคุณแม่ขนาดปั่นยังละเอียดขนาดนี้เลย
พี่สาวสั่งนักสั่งหนาคนสอนนะเนี่ยสูตรพี่สาวสอนนะ
ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเอาไปตำก็ต้องวิธีนี้ใช่ไหมแม่
เหมือนกัน
ก็คือต้องตำทีละอย่างแบบนี้อ๋อ
ตำรวมได้แต่ว่ามันต้องละเอียดตะไคร้ต้องไปก่อน
จะไปตำก็ต้องทำแบบนี้นะโอเคแค่ตอนปั่นเนี่ยน้ำมันระเหยมันขึ้นมาหอมฟุ้งเลย
ถ้าไม่ค่อยมีใครทำนะกะปิหลนทำยากแล้วก็ยุ่งยาก
กะปิคั่วแม่
กะปิคั่ว เรียกแบบคนเก่ากะปิหลนกะปิคั่ว
เดี๋ยวนะครับต้องขออนุญาตพอใส่กะปิไปแล้วกะปิมันเหนียวไงเดี๋ยวถ้าใส่น้ำหน่อยมันจะปั่นง่ายกว่านะ
โอเคใส่หางกะทิปั่นง่ายหน่อยนี่ค่ะ
เอาหางกะทิปักใส่เอา
อ๋อมีได้หางกะทิก็ได้เดี๋ยวเราจะได้เคี่ยวกะทิ
มันแห้งไง
ได้
มันแห้งยิ่ง
หอมไหม
หอมฟุ้งเลยกิน
หอมกระชายกะปิคั่วนี่ต้องกระชายออกหน้าหน่อยนะจะหอม
อ๋อกินกระชายออกหน้าเมื่อกระชายไปออกหน้า
กลิ่นเอากลิ่นกระชายออกหน้าไม่ได้ ตั้งใจมากเลยเนี่ยตั้งใจปั่นจริง
ตั้งใจสั่งเลย
ใช้ดีนะ
แม่
โอ้เกือบจวนละเอียดแล้วนะอีกนิดนึงนะ
ได้ไหมแม่
ขออีกนิดนึงได้ป่ะไหนมา
ผมเพิ่งรู้ว่าเรียกพริกบางช้างผมเรียกอะไรพริกชี้ฟ้าเลยไอ้พริกแห้งพริกแห้งใหญ่พริกแห้งใหญ่
ไม่รู้งานที่ฟ้าแห้ง ป่าใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้นะแม่นะตกลงเราไม่ต้องตำนะแม่
ได้แล้ว ไม่ตำแล้วอย่างนี้
ก็ พอดี
ถือว่าเครื่องนี้ใช้ได้นะคุ้มค่าคุ้มค่า
เครื่องนี้ ดีมากคือว่าละเอียดเอามาล้างในนี้
นั่นแหละเสียดายเห็นไหม
อ๋อเสร็จแล้วนี่ ใช่ไม่งั้นมันติดไม่งั้นมันติด
เสียดายไปดิ อ่ะนี่น้ำนี่เป็นน้ำร้อนนะ เดี๋ยวล้างครกอีกนะ
เดี๋ยวต้องล้างฝาอีกล้างไอ้ตัวนี้มันดิแม่ เนี่ยมันติดอย่างนี้ต้องล้างออกมา
เสียดาย
เดี๋ยวมันไม่ครบสูตร
<laughs> สมัยก่อนเขาอะไรไหมแกงแล้วแกงส้มอ่ะเอาสาก
ครับ
น้ำพริกแกว่งในหม้อ
แกว่งในหม้อเลยฮะเอาสากลงไปแกว่งในหม้อเลยนะโอ้
แกว่งเลยก็ล้างสาก
ล้างสาก
สมัยก่อนเป็นสากไม้เดี๋ยวนี้สากหินไม่ได้แล้ว อันนี้ใช้กระทะทอง
กระทะไม่ใช่ กระทะแม่นี่มันเก่าจังนะแม่
เก่ามันเจ้าของมันนะเดีย
ใช่สิ ก็แม่ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะแม่ใช้มากี่ปีแล้ว
10 ปีแล้ว 10 ปีได้แล้วมั้ง
10 ปี
หลานเขาขายต่อมานะ
แล้วโอ้
หลานสาวไปขอซื้อเขา
เดี๋ยวผมลดไฟก่อนเดี๋ยวกะทิไหม้
ขั้นตอนเนี่ยหัวกะทิผัด
หัวกะทิเอ๊ะผัดกับเคี่ยวเหมือนกันไหมแม่
เหมือน
เอาเหมือนกันอยู่จะใช้คำพูดอะไรใช่ไหมเอา
คล้ายๆกันคล้ายๆ นี่ร้อนมากนะเฮีย
ครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง แดดดีแดดดี <laughs> อย่าไปบอกร้อนเลยแม่บอกแดดดีแล้วกัน
แดดดี แดดดีสีไม่ตกเนี่ยเห็นไหมคนที่สุพรรณเขาเรียกฉันว่าโอถึง
สีไม่ตก โอ้ถึงอ๋อ
คนจีนน่ะที่อยู่กับคนจีน ตรงตลาดบางสาม
คนจีนที่อยู่ทางสุพรรณ
อยู่ตลาดบางสามอ่ะ
บางสามเขาเรียกแม่โอถึง
โอถึงเพราะสีคล้ำ
โอถึงมันไม่ดำนะแม่โอถึงมันเป็นน้ำตาลแดงไง
สีน้ำตาลไง ดีก็ไม่เรียกโอกุ้ยอ่ะโอกุ้ยนี่ตาดำเลยนะปากกา
อ๋อ กาดำ
คนจีนจะเรียกโอกุ้ย
<laughs> ก็หมายถึงว่าเขาก็
ความรักอ่ะ
เรียก หยอกใช่ไหมแล้วก็เรียกด้วยความรักความเอ็นดูความเอ็นดูถูกไหมแม่ใช่ไหม
หยอกก็อยู่ นั่นแหละ เพราะอยู่กับคนจีน
วันนี้ได้มาเห็นเคล็ด
เนี่ยรับจริงๆสูตรพี่สาวสอนนะ
ลับจริงๆเลยนะ ทั้งกุ้งแห้งป่นเนี่ยมีหน้าทำไมอาหารมันอร่อยนะอาหารไทยจริงๆแล้วมันต้องใส่พวกนี้ไงที่เราไปซื้อกินเขาไม่ใส่พวกนี้ให้เราไงมัน
ไม่ใส่หรอกของแพง
ถึงกินแล้วมันแปลกๆมันตลกตลกไงไม่รู้หัวกะทิแม่เคี่ยวแค่เนี้ยทำไมตักมันตั้งครึ่งโล
นะ ถ้าเพราะต้องใช้อีกนะ
ต้องใช้อีก
ต้องผัดให้มันเป็นออกมันด้วยนะ
อ๋อคือเคี่ยวให้เขาแตกมันถูกไหมแม่
ให้มันมีมันหน่อย
โอ้ยหอมแล้วนะแม่
หอมสิ
หอมมากเลยกะทิ
เติมมาที่นิดนึง
ครับเติมกะทินิดนึง
ให้มันแตกมันนิดนึงแล้วก็จะโอเคได้
หอมมากเลยตอนเนี้ย หิวข้าวอีกแล้วแม่เลย
กินกับอะไรรู้ไหมขมิ้นขาวนี่สุดยอด้
โอ ขมิ้นขาวโอ้ของชอบผมอยู่แล้วแม่เวลากินน้ำพริกอ่ะขาดไม่ได้เลย
ขมิ้นขาวนี่ตัวชูโรงของเขานะกะปิคั่วเนี่ยแล้วก็บางคนก็มีมะม่วงดิบลูกเล็กๆอ่ะ
อ๋อมะม่วงดิบอ๋อ
มันขบๆอ่ะ มันอ่อนไง
<laughs> มันอ่อน
ใส่ไป
คุณแม่บอกว่าตอนนี้เริ่มใส่น้ำพริกของเราไอ้กะปิคั่วนะเอาละ ใส่แล้ว
หากินยาก
หากินยาก
คนทำก็น้อยต้องคนนั่นจริงๆนะ เด็กสมัยนี้กินไม่เป็นกันนะ
ก็
เนี่ยความเข้มข้นของมัน
ใช่อาหารไทยโบราณนี่ไงก็ ผมเสียดายไงก็เลยต้องให้คุณแม่เอามาเปิดเผยให้หมด
พี่สาวสั่งบอกว่าทำให้อร่อยนะทำให้สวยให้ถูกด้วยให้ครบสูตร
เพราะว่า ใช่สิ ทำ ทำแล้ว
คนสอน
อร่อยอย่างเดียวไม่ได้ความสวยงามความน่ากินต้องมาหมดนะกลิ่นต้องมีอีกใช่ไหม
ไม่ได้ สวยงาม กะทิเคียกะทิเติมด้วยค่ะ
ครับเอากะทิล้างนะแม่เนาะ
หอมกะปิไหม
หอมแล้วแม่มันหอมตั้งแต่ปั่นแล้วกะทิ
น้ำอันเนี้ยผสมไป ร้อนหัวกะทิล้วนๆ
น้ำร้อนนะน้ำแม่ต้องบอกต้องใช้น้ำร้อนด้วย ใช้น้ำเย็นไม่ได้นะ
ที่ก็ ที่มันเป็นสีแดงเนี่ยบางเจ้าจะสีดำเพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะอะไรแม่
ก็บางทีมันพริกอะพริกมันไม่แดงอะ
อ๋อ มันต้องพ
พริกที่เนี่ยพริกแดง
ริกบางช้างเลือกเม็ดแดงๆเพราะเวลามันแห้งแล้วบางเม็ดที่มันแก่มากอะมันก็จะออกดำไงแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้เม็ดไหนที่มันอ่อนหน่อยก็สังเกตสีมันจะอ่อนตาม
ขาวๆ
ขาวๆแดงอ่อนๆโอ้หอมมากแม่
อันนี้ลั่นใบหน่อยนะพริกอ่ะก็ใช้เครื่องไม่ได้ใช้โขลกเคยเห็นไหมเขาใช้ตำพริกสมัยเด็กอ่ะ
ครับ
เขาใส่ทั้งเม็ด
อ่าใช่ใช่เขาไม่
นะ ทั้งเม็ดไม่ได้เอาเม็ดออก
ใช่ตำยากมากแม่ทำไง
แม่ทำยังไงรู้เปล่าแกงส้ม เอ๊ะตำทำไมใบมันไม่ละเอียดใช่ไหม
ใช่ใช่แม่
แม่ก็หย่อนใต้ถุนสิใบ
หย่อนไปแล้วเป็นไงอ่ะ
เป็นไงก็โดนตีสิพริกเขาไม่สีแดงมีแต่เม็ดขาวๆเขาถามพริก
โดนตีที เสียของหมดเลย
ไปของไปเจอข้างล่าง
เอาไปเจอข้างล่าง
มีแต่ใบพริกยังเป็นใบ
อ่าครับ
ไม่ละเอียดเนี่ยสักนิดนึง ให้ลูกให้หลานตำน้ำพริกต้องดูมันด้วยนะดูใต้ถุนด้วย
อ๋อ
สมัยนี้ไม่มีใต้ถุนให้ดูนี่เขาก็ทิ้งถังขยะ
ไม่มีใช่ใช่เอาละละลายหมดแล้วแม่ละลายทั่วแล้ว
แต่ต้องเคี่ยวให้เขาแตกมันหน่อยยังไม่แตก
เอ้า ก็เมื่อกี้เราก็เคี่ยวแล้วไงแม่กะทิ มันก็แตกมันแล้วนี่นะ
มันเค็ม แต่เราไม่ได้ใส่เกลือนะห้ามใส่อะไรเลยเพราะว่ากะปิมันเค็ม
ใช่ กะปิมันเค็มแล้วก็ไอ้กุ้งแห้งมันก็เค็มไงแม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นความเค็มห้ามใส่ลงไป
เค็มค่ะใช่ เอาใส่หน่อยเนี่ย กะปิเค็มนะระวัง ระวังให้มากเลยนะเรื่องกะปิเนี่ย ห้ามเติม
เวลาทำอาหารที่มีส่วนผสมของกะปิระวังนะอย่ารีบเติมเค็มอย่าเกลือหรือน้ำปลาอย่าพึ่งนะครับ
รีบเติมเค็มเติมเกลือห้าม พอแล้วค่ะ
ปรุงรสอื่นได้ก่อนโอ้โหมันก็เป็นเมนูทำยากนะเนี่ยผมเห็นแม่นั่งซอยตะไคร้ซอยอะไรกว่าจะล้างไอ้กระชายแล้วต้องมานั่งเคี่ยวไอ้นี่อีก
รายละเอียด เอา ให้มันแตกมันอยากให้แตกมันนิด
อืม
ๆทำขายไม่ได้กำไรนะถ้าขายถูกๆอ่ะ
โอ้โห
ต้นทุนสูง
ชุดหนึ่งต้องอย่างน้อยนะถ้าไปขายในร้านอาหารไม่ใช่เป็นร้อยแม่250ไม่รวมปลานะ
เป็นร้อย โอ้โหปลาตวง
เฉพาะน้ำพริกกับผักเนี่ยแต่ถ้าได้กินแล้วบอกว่า คุ้มค่า
คุ้มค่า
นะ
ดูเหงื่อคนทำดิ
ไม่มีคนทำ
ดูเด็กชายป๊อกเด็
เด็กชายป๊อกไม่มีอ่ะมีแต่น้ำลายไหลย้อยยืบยืบยืบอยู่เนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จสักที <laughs> แม่ตักให้ผมนิดนึง อ๋อพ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 อ
หอมไหมคนถ่ายช่องอ่ะ หอมยัง
หอมแล้วครับ
เห็นไหม จริงไหมเฮีย หอมไหม
มันไม่มีความคาวกลิ่นกะปิมันหายไปไหนหมดไม่รู้เพราะโดนกระชายกบหมดแล้ว
ใช่
เห็นไหมแม่
กระชายกับตะไคร้ไง
แล้วมันยังต้องใส่กะทิเพิ่มเข้าไปอีกนี่เนี่ยเพราะกะทิยังใส่ไม่หมดนะ
ใส่เลยใส่มาเลย ใส่หมดเลย
พอใส่หมดไปแล้วเนี่ยนะ
มันจะพอดีใช่ไหม
ให้เคี่ยวจนแห้งไงมันก็เหลวอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็ไหม้กินไม่ได้อยู่ดี
ใช่
แต่ตัวเนี้ยปลาแห้งเนี่ยมันไปช่วยทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นด้วยนี่สงสัยจะยืนไม่ไหวแล้วเนี่ยดูมือ
ดูแม่เท้าดิ
<laughs> ดูมือนะสงสัย
สงสารเถอะ
ขาจะยืนไม่ค่อยไหวแล้ว
ตอนทำงานก็ทำงานหนักพอเกษียณมาก็
ต้องเท้าแล้ว ก็เห็นแม่อยู่บ้านวันๆเหงาไม่ทำอะไรไง
เขิน
<laughs> แม่มาเขินสำลักเลย
มาทำแหมเลี้ยงหลานมันโตเป็นหนุ่มหมดแล้ว
แม่ก็ นี่เอาความรู้
ให้คนอื่นเขา
ให้คนอื่นถ่ายทอดให้คนอื่น
คนที่บ้านมีนะกระทั่งตายเลยนะไปขอสูตรเขาเนี่ยผมถ้วยฟูผมชักหน้านะ
นะ อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ขนมไอ้พวกข้าวหมากเนี่ยเขาไม่ให้นะเขาตายไปกับตัวเขาเลยนะ
อ่าเขาไม่ให้ ไปกับตัวเลย
ไม่ให้ใครด้วยเขาให้เฉพาะลูกหลานเขาจริงๆเราหวงทำไม
คนโบราณเขาหวงจริงแม่ ก็เหมือนที่ผ่านมาผมไปงานบวชเนี่ยไปเจอคนที่ทำสังขยาอร่อยมาก
แล้วก็
พอแค่เอ่ยปากนะลูกหลานก็มานั่งกันเลยเขาไม่ให้เข้าใกล้เลย
ไม่เขากลัวจะไปเอาสูตรก็มาทำแข่งกับเขาที
นั่นแหละเขาไม่ให้เลย
แม่ไม่หวงนะ
ครับ
ไม่หวงเราหวงทำไมอ่ะเป็นวิชา
แม่ใจดี ใช่
ได้บุญด้วยเขาได้ไปทำต่อยอดของเขาคนไหนที่เขาลำบากเขาได้ไปทำกิน
ไปทำกินไปทำขายใช่ไหมแม่เขาก็มีรายได้เนาะแม่นะ
ใช่ ได้ ไม่หวง
คุณแม่เขาก็ไม่ได้จับเวลาอะไรนะครับคือใช้ความ
นี่ค่ะคนว่าเนี่ย เนี่ย
อ๋อนี่ไง
นี่ทัดติดตัวผักมาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ โอเค
อันเนี้ยใบมะม่วงอ่ะ
จะเตรียมอะไรมา
เฮียลองชิมดิติดฉันกินไม่ได้ฉันร้อน
ฮะ
ลองชิมให้เฮียชิม
อันนี้ใบมะม่วงที่หน้าบ้านนี่นะแม่
ช้อน ต้นเนี่ยที่ต้นบ้านนี่แหละ
มันกินได้เหรอเนี่ย
ได้เดี๋ยวโห
ใบมันเนี่ยนะ
ได้
แม่
มะม่วงอ่อน
ผมเป็นอะไรมายุ่งนะ
แม่รับผิดชอบเอง
อะไรไม่ยอม <laughs> ลูกก็ยังเล็กเมียก็ยังเด็ก
ลูกคุณ ไม่เละละ เมียใหม่ไอ้เด็ก
<laughs> สวยแล้วกู <laughs> เอาเต็มคำ
ใบนี้ขนาดยังไม่ได้ใส่ใบมะกรูดเลยนะ เอาใบมะกรูดมาเฮียใส่แล้วนะคะปลาป่นเนี่ยเราตบท้ายด้วยปลาป่นนะคะ ใบมะกรูดสำคัญเหมือนกันเนี่ยใส่สักหน่อยนึง
ไอ้นี่ที่ฉีกใช่ไหม
ใช่ฉีกหน่อย ช่วยความหอม
อร่อยนะกินเลยพอละ
เลยไหม
พอเหอะ
เอาพอแล้วเคี่ยวมัน
เอามากินเลยดีกว่า
เดี๋ยวใส่
ไอ้นี่อีกอ่ะ
อันนี้ใส่เลยใส่ไปมั่งแล้วไปใส่เอาเดี๋ยวไปใส่หน้ามันนั่นมั่งเนาะ
เห็นไหม เราใส่ไปหน่อยนึงก่อน
โอเคจะไปใส่หน้าให้สวยๆนี่เราใช้พริกสามสีเลย
พริกสามสี
ใส่ไหมโอเคไหม
แม่ พอเหอะอยากกินแล้ว
เป็นไง เอาได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เอางี้เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน
เอา
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เลย
ไม่ไหวแล้วต้องรีบเคลียร์พื้นที่ อยากกินแล้วต้องเคลียร์พื้นที่
เทคนิคนะ
ครับแม่
ถ้าจะกินมันต้องมีเครื่องเคียงเป็นปลาทอดนะ
แล้วปลาอะไรอะแม่
แต่ที่แม่กินสมัยแม่ยังทุกวันนี้แม่ก็ยังกินอยู่นะ
ครับ
คือปลาไอปลาเดียวเนี่ยแม่ชอบมากๆปลาตาเดียวอ่ะเป็นปลาทะเล
ปลาอะไรปลาเดียว ปลาอ๋อปลาตาเดียวเนี่ยครับปลาตาเดียวนี่ใช่ไหมแม่
นี่ถูกต้องเนี่ยปลาตาเดียว
อันนี้นะปลาตาเดียวนี่นะ
เขาก็แก้มกัน
ก็คือเดี๋ยวเราเอากะปิคั่วราดไปที่ปลา
แล้วปลาเหมือนจิ้มน้ำพริกกะปิอ่ะน่ามีปลาทูแก้มใช่ไหม
อ๋อผมนึกว่าแม่จะเอาราดไปที่ปลาเลย
เปล่าค่ะ
เหมือนปลาสามรสอย่างนั้นนะ
โอ้ได้แล้วเนาะ
มาผมถือให้เดี๋ยวมันร้อนแม่
เนี่ย
ผมถือให้แม่ตักใส่ถ้วย
เดี๋ยวมันถ้าเย็นกว่านี้ก็มันจะแห้งกว่านี้นะ
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ปลาแห้งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มบานไงถูกไหมแม่เขาโดนความร้อนเดี๋ยวเขาจะเริ่มบานแล้วคราวนี้มันก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆก็
คิดถึงอะไรรู้ไหมต้นตำรับเลย
คิดถึงอะไรครับ ใครครับแม่
แม่ยายจัน
คิดถึงยายอีกแล้วพอเราได้ถ่ายทอดวิชามาจากใครพอถึงเวลาทำก็คิดถึงคนคนนั้นแหละก็คิดถึง
ทุกคนนะ
ครับ
ใส่หน่อยนะ นี่เห็นไหมที่สวยงามแมวโอ้
นี่โอ้โห
เอาโรยค่ะ
โรยค่ะแม่บอกให้โรยค่ะ
โรยค่ะแล้วนั่นเห็นไหม
นะพอแล้วมั้งแม่เดี๋ยวมันมองไม่เห็นน้ำพริกไงมันเห็นแต่พริกไม่เห็นน้ำพริก
เจ๊ บางคนกินไม่เผ็ดนะ เจ้าแมงวันยังหอมเลยเนี่ย
แม่ พูดจริงๆนะผมอยากเอาราดปลาเลยนะเพราะเสียเวลาจิ้ม
ลองดูก่อน ทำแล้วจะมีใครมารบกวนไม่ได้แล้วมันจุกจิกบางทีไม่ได้ไม่ได
อ๋อมันจุกจิก เดี๋ยวแม่อารมณ์เสียครับผม
้เด็กๆนี่ไม่ได้เลยลมเสีย
พบผมกับคุณแม่ได้ใหม่ในเมนูต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ดาอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
จ้ะไม่เป็นไร เช่นกันค่ะ
พบกันใหม่ นะครับ